จ้าพี่น้อง เด้งดีดี พี่น้อง เด้งกรอบดีคือหยัง ฮัลโหล
Hello.
พี่น้อง กินแครอท กินมะเขือเทศ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่คู่สู่คน มาพ้อกับสาวต่ายคือเก่าพี่น้อง พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวต่ายพามากินตำปลาหมึกพี่น้องจ้า ตำหนวดหมึกยักษ์พี่น้อง แต่ก่อนสาวต่ายบ่ฮู้วิธีอันเฮ็ดหนวดหมึกเด้ ให้มันเด้งมันกรอบ เอามานี่ก็มา มันล้างต้มโลดเนาะ มื้อนี้รู้แล้ว ตำพอดีจ้าพี่น้อง เด้งดีดี พี่น้อง เด้งกรอบดีคือหยัง กรอบ กรอบไหมลูก ฮัลโหล
Hello.
ก็จะพี่น้อง <laughs> ไปหาแนวอยู่แนวกินให้เด็กน้อย เรียบร้อยแล้ว ได้ขนม ได้ขนมผู้ละห่อ แล้วเป็นสตรอเบอรี่หั่นให้ ไปละ ครับ ปลาหมึกกรอบแฮง แครอท กินคือเก่า แตงพี่น้อง แครอท แครอทมะเขือเทศ ล้างไขมันพอกตับอย่างดี ผักซุมเนี่ย ผักสีส้ม ถ้ากินคู่มื้อนี่ ใน 3 เดือน ไขมันพอกตับหายหมดพี่น้อง กินแครอท กินมะเขือเทศ แล้วก็พืชตระกูลกะหล่ำนะพี่น้องเด้อ กะหล่ำขาว กะหล่ำม่วง ดอกกะหล่ำมื้อนี้ ดี แซ่บแท้พี่น้องจ๋า ข้าวคาบแรกสาวต่าย แต่เช้า บ่าย 3 โมงเลยพี่น้อง หนวดเนี่ย แล้วหนวดปลาหมึกมันมีความเค็มของมันอยู่แล้ว เฮาไปกวนใส่เกลือมันเค็มอยู่แล้ว แครอทงวดนี้คือแข็ง งวดก่อนที่สาวต่ายเอามา มันสิกรอบนุ่ม กรอบๆ นุ่มๆ พี่น้องจ๋า ขนมจีน เพิ่ม แซ่บ คำว่า เดี๋ยวมันคลิปหน้า โอ้ เดี๋ยวงวดหน้าสิเฮ็ดวิธีสู่เบิ่งพี่น้อง งวดนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าสาวต่ายคิดว่าสาวต่ายเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะ สองรอบ สองรอบแล้ว เดี๋ยวสาวต่ายเฮ็ดให้เบิ่งใหม่เนาะ เอาแบบง่ายๆ เลย แต่ก่อนตัดต่อวิดีโอบ่เก่ง เฮ็ดซับซ้อนโพด ฝนตกอีกเหรอ สุดท้ายเนาะ แซ่บ ป๊าด พี่น้องจ๋า ใส่ผักเบิดอีหลี เบิดทั้งผัก เบิดทั้งมะเขือเลยนะ เบิด เบิดคักเบิดนะ เบิดอีหลีอีหลอพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ้า เบิดเกลี้ยง บ่เบิดแต่แครอท แครอทกิน มันแข็งไปมื้อนี้ ได้แข็งๆ เลยวะ บ่กรอบนอกนุ่มใน ไปแล้วพี่น้องจ้า ไปแล้วก็สิไปลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสไตล์ ขอให้สู่ผู้สู่คนมีความสุขหลายๆ ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ รวมทั้งสไตล์พร้อมเด้อ สาธุ อวยพรให้เจ้าของ <laughs> See you again next time. Thank you for support and watching. บ๊ายบายจ้ะ